เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีเช้านี้ครับผม เช้านี้ได้ต้นกล้วยสดๆ นะครับ กล้วยน้ำว้าสดๆ โอ้ รังผึ้งด้วย ผึ้งแตกรัง <laughs> มาตัดตรงนี้นะครับผม เจ้าของสวนกล้วยก็ให้ตรงนี้ ก็จะถมที่ เหลืออีกนู่นนู่นนะครับผม มันตัวจะเอาให้หมดนี่แหละครับ พอดีได้ต้นกล้วยสดๆ สดๆ น้ำว้า บ่ายเนาะ จะได้แบบใบอ้อย ช่วงนี้มันยังไม่ได้เนาะ บ่าย คนงานเพิ่งมาตัดเมื่อกี้ ไปกันครับผม แบ่งกล้วยสดไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม แบ่งไว้ก่อน เดี๋ยวไปลงตรงนู้น เอาไว้กินตอนเย็นด้วยนะครับ ตอนเย็น หลายบ่วะ เยอะ เยอะไหม มันจะมี เอาลงอีกไป นี่ ต้นเล็ก เอายอดตัวนี้อีก นี่อีกยอดหนึ่งไป นี่ นี่ ไม่ใช่ เออ เออ กินต้นกล้วยแล้ว ไม่ต้องกินน้ำเลยทีนี้ พอ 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 พอแล้ว เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าเลย ตอนนี้ไม่มีใบอ้อย เย็นนี้ค่อยมีเลยครับผม เขาเพิ่งมาตัด เขาเพิ่งลงมือตัดนะครับ ไป ขยับไปข้างหน้ากันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ อุ้ย จักอะไรต่ออะไรเลย ไหนนี่ดิ เอา ลงไว้ ลงไว้ อันนี้สับปะ เบิ่ง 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 ดู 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 โอ้ย โดนขี้มันไม่กิน ตัด ตัด ยก ตัดแล้วก็โยนไป ยกเข้าไปข้างใน ยกดีๆ ลาก เอ้ย ลาก ลากไปอีกแล้ว โยนไป เออ ตัดเป็นท่อน เป็นท่อน ท่อน ตัดท่อน ท่อน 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 เออ เออ นั่นแหละ โอเค อีก เอาลงมาอีก วางมีดไว้ก่อน ออกมาแล้วมา ลม ตัดด้วย ตัดด้วย โอเค ตัด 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 สดได้มานี่ น้ำว้าสดๆ เออ ยอดนี้ยอดเดียวแล้วก็อยู่ได้แล้วมั้ง ลากเข้าไปในๆ หนึ่ง สับอีกด้วย สับอีกด้วย สับใบออกนะ สับใบออกเลย มีดสับใบออกเลย มาเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาผลไม้ก่อน ไหนผลไม้อยู่ตรงไหน โอ้ย ฮึบ ถอย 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 มานี่มา กินนี่ มา มันแก้ว มันแก้ว <laughs> ต้องทยอยทีละวันละนิด วันละนิด อยากงอ ต้น <laughs> เอ้า กิน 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 ลืมเอากล้วยสุกมาหรือเปล่า ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ หลบตามร่มไม้ ร่มไม้นะครับผม พรุ่งนี้ค่อยเข้าบ้าน ลืมเอากล้วยสุกขึ้นมาด้วย เฮ้ย เปิดไว้อยู่ ไก่จิกกินหมดแล้ววะ ในเปล อ่ะ เป็นกล้วยที่เยอะนะ ขับถ่ายไว้ เอาใบกล้วย ทางมะพร้าว อาหารสดวันนี้มีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็เหมือนเดิม จะไปหาอะไรในรถ คนไล่ ลงหมดแล้ว กินเล่นนอน บ่ายอีกรอบ บ่ายก็จะมีใบอ้อยได้ บ่ได้ใบอ้อย ไปช้าก็ไม่ทันเพื่อน ใบอ้อยบ่าย ครับผม โอเคครับ ไปเอาต้นกล้วยมาจากหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม ไกลนะครับ ประมาณ 4 กิโล กล้วยต้นใหญ่ๆ เลย ก็ตัดออกจากบ้านนะครับ โทรให้มาเอา ก็เลยมาเอาไปนะครับ ต้นใหญ่ๆ เลยนะครับ จัดไปให้เชอรี่ ครับผม เสร็จจากต้นกล้วยแล้วจะไปต่อทางมะพร้าวอีกนะครับผม อีกหมู่บ้านหนึ่งอีกนะครับ ไปกันนะครับ ไปลงก่อน ลงไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะไปต่อที่ทางมะพร้าวนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่ง เปลี่ยนอาหาร ลงไว้ ไปต่อกันครับ โอ้ สับปะรด แดดส่องอยู่แล้ว บังไว้ ครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับผม ทางมะพร้าวมาลงนะครับผม ไปรับมาอีก ส่งอาหารเย็นค่ำคืนนี้นะครับ ทางมะพร้าว ต้นกล้วย สับปะรด แล้วแวะเอายอดอ้อยอีกนะครับ สักนิด คละเคล้ากันไปนะครับผม เดี๋ยวออกไปกันนะครับ หลายอย่างวันนี้ ต้นกล้วยสด <laughs> ทางมะพร้าว ก็ได้ทางมะพร้าว พรุ่งนี้เช้าอีก จันทร์เข้าบ้านบ่ายนะฮะ จันทร์เข้าบ้านบ่าย โอเคครับผม ไปกันครับ เก็บยอดอ้อยเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวไปลุยต่อ โอ้โห อาหารมื้อเย็นนะครับ ยอดอ้อยหลากหลาย ต้นกล้วยทางมะพร้าวนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม ลุยกัน น้ำ ส่งบริการน้ำวันนี้ ถึงที่เลย ไปกันครับ ครับผมมาถึงแล้วครับอาหารเย็น ลงไว้ลงไว้เลยนะครับ ลงไว้เลย อ่ะ มีสระมาเนี่ยได้ โอ้ยรถมาตรงไหนเนาะบ้านนี้เนาะ เข้ามาทางไหนมันโซ่ กินน้ำก่อนเร็ว มามา น้ำก่อนกินน้ำก่อนมา มาเร็ว ไปมา มาไปมาไปมา มาข้างๆนี่มา มา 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 มามาตัก กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน สาดเลยวะนี่ ใส่ปาก เอา ค่อยๆค่อยๆสาด โอ้ย สองใส่ปากหนึ่งสาดสอง ใส่ปากอีก สาดไปให้มันเย็น สูง ตัก นอนอีกคืนพรุ่งนี้เข้าบ้านพรุ่งนี้เข้าบ้าน ไปกินผลไม้ วันจันทร์ เอาตัก ตัก คืนก็เย็นสบายอยู่ดอกนี่กลางวันก็ร่มดีอยู่ดอก โอเคอยู่ตักอีก ตัก ตักตัก ตักอีก กอกเร็ว เอ้ย ตัก กอกกอก เมื่อเขาปากก็สาดอย่างเดียวนะ จัดเตรียมอาหารเรียบร้อยนะครับผม อาหาร ค่ำคืนนี้หลากหลาย มีผลไม้มาแจมด้วยนะครับผม เป็น มันแก้วกับกล้วยสุกนะครับ เลือกกินผลไม้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เข้าบ้าน บ่ายๆนะ มีทางมะพร้าว อันเจียวยังเหลือจอกเซ็ก นอนนี่คืนเด้อ ตรงนี้ก่อนค่อยเอาเข้าบ้าน กินผลไม้ตอนเย็น ก่อนเข้าบ้านนะครับผม เช็คก่อน เช็คก่อน ทุกอย่างแน่นดีไหม โอเคนะครับ โอเคนะครับ นอนนี่อีกคืน พรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านเข้าบ้านนะฮะ ออกนอกบ้านบ่อยๆก็ดีนะครับผม เล็บจะได้ไม่ชื้นนะครับ มันไม่ติดเชื้อนะฮะ แล้วพรุ่งนี้ก็แช่เท้านะฮะ อาหารเพียบเลยนะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ไหนก็จัดเต็มนะครับ หลับฝันดีเด้อ พรุ่งนี้เจอกันเด้อครับผม สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ